เงียบๆเนี่ยมองว่างหาบ่เห็นมองเพียบเลย
นี่ครับ แกงหน่อไม้ ใส่หมึกแห้งครับ ใส่บอนหวาน ใส่เห็ดบด แล้วก็มีนึ่งปลาค้อใหญ่ครับมักสูตรยายตึงครับผม แซ่บๆ นี่หนึ่งผัก หนึ่งดอกกระหล่ำแล้วก็มะเขือ มีแจ่ว ไปถ่ายรูปแป๊บนึงครับผม ปั้นกับนอนอยู่ข้างล่างเอ็ดเล่ บรรยากาศเขาเศร้าครับสามโมงก่อนครับ ขอเก็บบรรยากาศแป๊บนึงครับผม ถ่ายรูปสวนแก้วก่อน
นี่เดี๋ยวพัดไปเจอกันเลย
แก้วมีแก้ว มะกอกปลาแดกตอดกับแก้วพริกหยวกครับผม แต่แซ่บใช่ไหมแกงหน่อไม้ไหม แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกครับ แซ่บคัก นั่นกัน ถ่ายรูปอีกสักแสะนะ แซ่บครับมีผลไม้ไหมไหม
นี่จะป่วย
กล้วยสุกบ่ พ่อไปใช่หรอ
จะบอก หมอมาฉีดยาบอกว่า
โอ้ยมาฉีดยาให้เขาปั้นบ่เขาปั้นไม่สบายเป็นโรคลำไส้บ่ โอ้ย สดก่อนหมูแล้วครับทีนี้ นะครับแกงหน่อไม้ใส่หมึกแห้งนะครับปลาหมึกแห้ง กับบอนหวานครับนี่บอนหวานแทนอีหลอก แซ่บคืออีหลอกเลยแม่ว่า น้ำอีเลียข้น ผักขานำครับไปเก็บจนน้ำบาดมือครับผักขากันเลย ผักขามันหยาบ ครับ ผมว่า หอมแก้วปลาแดก ปลาคอ
ของหวาน
กลับมาครับผม สุดยอด เข้ากันเลย
กินที่นี่ที่นี่มันเหนียว
ข้าวเหนียวหน่อย
เหนียวคนเหนียวกินข้าวเขียวไง
บอก ลองหนึ่งปลาครับอาทิตย์นี้ ปลาช่อน ตักเร็วหนึ่งครับ อีสานเฮาเด็ดมากแล้วอยู่แล้วล่ะ หนึ่งปลา กับแจ่วนี่
มึงลา มึงลากินข้าวอยู่บ่ลูก กินอยู่เพิ่นกินข้าวอยู่มื้อละเล็กละน้อยอยู่ปลาเขาเพิ่น
เนื้อปลาที่หมักแล้วที่แซ่บ
ปลาเขาตายแล้ว
นัวครับ ครับแจ่วพริกหยวกครับที่นี่ คุยเอาเล่น นุ่มดีครับหยวก หอม แล้วบ่ค่อยเผ็ด ดอกผักหนึ่ง แซ่บครับแซ่บสุดแนวเอาใหม่ก็แซ่บ ปลาคอแห้งคัก ตะกลางมันคือมีแม่ คอก็มีกลางหลายแท้
อันนี้ค่ะ
ใส่กระเทียมพร้อมกระเทียมที่แม่มักไว้ อันนี้กลางหน่อยครับ สะดุดเล็กหน่อย ทำแก้วประกอบขึ้นเดี๋ยวประกอบความ แซ่บมาก แก้วประกอบแซ่บแก้วพริกหยวก
ต้องเสียพริกไทยสักสองสามหน่อย
ใส่ลูกโดดน้ำกันรอบนี้ แต่ตรงนี้ตอนปลาหมึกแต่ละคำเนี่ยมันสิแซ่บครับแกงหน่อไม้ เห็ดบดน้ำ ครบเลยทั้งหวานหวาน ในคำเดียว ผักขามหอมมาเห็น ของหวาน สุดยอดมากครับ ลูกโดดเพชรด้วยแม่
โอ้มันบ่เผ็ดจ้ะ
อืม นี่ฮาร์ดบอลหวานครับ
อยู่ตรงเดียวนี้
ลูกโดดเผ็ดมากเลย เอาอีก ความแสบครับ เจ้าปลาแดกพึ่ง ชอบมาก
นางมาเห็นหน่อไม้พอดีนอนมัน นี่ก่อก่อมันเนาะ
เดี๋ยวได้หลายครับ มะเขือ มึงลุกๆมันแซ่บครับมะเขือ เปรี้ยวนุ่มดี ถึงมักปลาแซ่บมาก
ลายมือแซ่บเลย
เขาเนื้อ นัว แกพริกหยวก แซ่บมากครับ หน่อไม้ปลูกไว้เองครับปลอดภัยที่นั่งกินเขาเนี่ยครับ เหมือนกับโลนใส่หัว ครับมัน อยากปลูกอะไรได้กิน กินนอมันครับ แซ่บมากครับ นี่สิมี กินปลาหมึกพร้อม ตอนใส่เบิร์ดแล้วแม่ ตอนหน่อยหน่อยครับ
ไม่มอง
มีสินปลาหมึกน้ำแซ่บ อืม ปลาหมึกครับ แล้วก็มีเห็ดบดด้วย ปลาหมึก โซ่ปลาหมึกครับ
บอกพักไม่ใช่ มาเด้อมาเด้อ แกงทำไม
จำแก้วเลยขึ้น เหมือนข้าวมาแห้ง ได้ไหม อันนี้ปลาหมึกน้ำที่แซ่บ ผมหมักเป็นกินเป็นเนื้อ สุดยอดครับแกงหน่อไม้เป็นไง มันห่อนเอาของเหนียวมันห่อนขึ้น จำตอนปลาแดก แซ่บมากครับ ตั้งกล้องกินครับ หันหน้ามาแม่ หันหลังมากเลย หันข้างมา อืม ว่ามีคมกับมากครับ
มาง่ายหรอกครับหวย มันก็ทำเหมือนแบบน้อยครับ ว่าไม่ถึงสวรรค์หรอวะเนี่ย มันก็สุด
ได้ออกนอกบ้าน
มันจะสุดดีก็
ไปหาดอก
มาทำงาน
ลูกไหล ปั้นก็นอนคนเดียวแต่ตะแคง วันนี้ผมก็หิวเขาครับเช้า
หิวน้ำเศร้าแล้วกินกาแฟ
ตื่นเช้านะครับถ้ากินแล้วอยู่บ่เช้ามาเฮียนที่ ปลาคอมันหนึ่งแซ่บมากครับยอด เราต้องหมักให้มันเข้าเนื้อเพื่อ แจ่วที่ บ่มีสีหอมแม่ใส่แต่หอมแดงมาแจ่วครับแจ่วบักกอก ใส่หม้อบ่แม่น พุงบ่พอ ทางแซ่บ หนังมันยังแซ่บ บางคนเห็นปลาคอนมันคืองูครับมันบ่แม่นนะครับ อาบน้ำไข่คือ เห็นเป็นปลาแดงแล้วมันปลาแดกงูครับบ่แม่นปลาคอครับผม แดกปลาคอก็ปลาแดกปลา อีเดือนได้แซ่บไหม เดือนแซ่บกว่าบ่
อย่างที่เดิมมันนัวกลัว
ปลากระดีคือ ที่แซ่บกว่าครับ
มันกลางมันเขาอยู่ห้องใด ถ้าแม่น้องกระโดดนี่เป็นมีแต่แค่
เทียบปลาแดกที่หนึ่งก็คือปลากินเดือดครับปลากระดีปลาต้ม เนื้อมันแซ่บกว่ากัน น้ำปลาแดกกับแซ่บนัวกว่า ผมเห็นปลาแดกประจำที่หูเลยอันนี้แซ่บบ่แซ่บ
นี่โย มากินข้าว นี่โย
เดี๋ยวมาขายไง
เอาลงมือแข็ง
โอ้ยยัง
หอมมันยังพออยู่เขาตู้ผมก็ยัง เดี๋ยวแต่เดี๋ยวกระตังเขาบอก ก้อนถังตัวเนี้ย
ว่าแม่จะอ้อมกบครับเช้า อยู่ในเช้า
เอาไปได้ถึงตรงนั้น
ว่าจะอ้อมกบใส่ผักกระแยงหอม
ไม่บอกฟังว่ายังเด็ก แล้วบุกว่าปลา หนึ่งปลามันโดน อ้าวมันเสีย เห็นทำไมกันเนาะ ยางมาก
เออพอถึงฟุ้งมันไปก่อน จงไว้อยู่ครับไว้พออยู่ พุงปลาซ่อนแซ่บ ลองทั้งแซ่บครับ บอนหวานมันสู่อีหลอกไว้ครับอีหลอกแซ่บกว่า
แต่มันก็อ่อนน้อยมากสุด สอบนั้น ได้บ่จ้า หมดคนมีภารกิจ ที่
มันกินกับมากก่อน
อารมณ์บ่ดีแล้วพ่อ ใส่ปลาใส่ปลาคอข้าข้อพ่อ แซ่บเนี่ย
อยากให้ผมเหรอ กดลมก็ได้
แซ่บ
มาก่อน อืม
วันกินยังเขาก็มากิน ก็มาน้ำลายป่ะ
มันได้คนแบบ
ไม่ได้ หนังสือพ่อข้าวเดินดึง
ต้นจบ ที่แซ่บ เป็นยากแล้ว เขามากินเขา
มา
บ่หาจะมั่งลงเลยโยน ยังถ่ารถอีแตนเขาอยู่ แต่ว่าสิฟันใส่อีแตนเลย ทางซอยกันมา
เขาไอ้พึ่งเบ้าเนาะ
เอาไปอัน เอารถมาไปเฮ็ดเงาะป่ามาที่ทางให้
จันไม่เบ้า
มันก็เรียก ไม่ละ อ่า บ่ได้
สายบริโภค มีน้ำ
เขามาที่ตรงหมดเจ้า
อืม
ที่เจ้าตรง
ไปเรียน
เขาละข้อนะ ลงห้องนะ เขาบ่ได้ทำมัน
เนาะ
อยากพักก็เชิญจ้ะ
นี่ครับแซ่บครับมึง ยอด
รบกวนแล้ว
แซ่บทุกอย่างเลย
ผู้หาผู้เฒ่าเลย ดอกพัก
เขาตาย ของเขา เขาเล่นแบบลดลง ตายก็มีนะเนี่ย
เฝ้าฟัง
ฟ้าระบบขับเขียนมันบ่ค่อยดี
มาเขาให้ควาย
เขาตายมาหลายตัวเนี่ยของเขา
ค่อยกินค่อยกินก็
อาหารเล่นเขาลดลง
ก็ถือว่าเบิดเหตุว่าล่ะ ได้เงินหลายบ่
เอาทั้งตัวทั้งสนใจก็ถูกหลังให้มันออกขึ้นก็ปุ๊บ
ตายแค้นเขาก็ว่าวัดเหตุว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับผมกลับมาครับผม